สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับสถาบันสอนศิลปะที่เปี่ยมคุณภาพทั้งในด้านหลักสูตรและการบริหารจัดการ Global Art and Creative Thailand ด้วยข้อมูลในมุมมองที่คุณอาจไม่เคยรู้ Global Art and Creative ก่อตั้งที่ประเทศมาเลเซียเมื่อปีคริสตศักราช 1999 โดยมีมิสเตอร์มาแฮโก ผู้ค้นพบวิธีการเรียนการสอนศิลปะรูปแบบใหม่ที่กระตุ้นให้เด็กๆมีความสุขในการเรียน ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เนื่องจากผู้ปกครองสามารถมองเห็นผลลัพธ์ของการเรียนได้อย่างชัดเจน และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในเวลาต่อมา ทำให้ในขณะนี้ Global Art มีศูนย์กระจายอยู่กว่า 450 ศูนย์ใน 22 ประเทศทั่วโลก สำหรับบริษัท Global Art and Creative Thailand จำกัด ก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 2005 เป็นบริษัทหนึ่งในเครือเรินบาลานซ์กรุ๊ป ซึ่งดำเนินธุรกิจในภาคการศึกษา ที่เน้นการเรียนรู้สู่ดุลยภาพ คือการเรียนรู้อย่างมีความสุข ควบคู่กับการพัฒนาการที่ดี Global Art มีปณิธานสูงสุดคือ การสอนให้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์ ผ่านกระบวนการคิดที่มีเหตุผล เป็นขั้น เป็นตอน เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ โดยนำศิลปะมาเป็นสื่อในการสอน ภายใต้วิสัยทัศน์และพันธกิจที่ว่า Global Art สถาบันสอนความคิด และพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ผ่านการเรียนศิลปะ ทั้งนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ทักษะทางด้านศิลปะ และการคิดวิเคราะห์ไปในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ ของเด็กๆอีกด้วย สำหรับคอนเซปต์ใหม่ของ Global Art ในปีนี้คือ Brain Balance by Art Learning พัฒนาสมองสองด้านผ่านการเรียนศิลปะ เพราะ Global Art ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาระบบการศึกษา ที่เน้นการบ่มเพาะทักษะที่ดีให้แก่สมองทั้งสองซีกควบคู่กันไป สำหรับโครงสร้างองค์กร Global Art บริหารงานด้วยทีมงาน 3 ส่วน ที่สนับสนุนและผลักดันซึ่งกันและกัน ได้แก่ ฝ่ายบริหารและพัฒนาหลักสูตร ดูแลโดย คุณตุลสุวรรณกิจ ในฐานะ Training and Development Manager ฝ่ายพัฒนาธุรกิจ ดูแลโดย คุณสมเจตอร่ามบุญพงศ์ในฐานะ Business Development Manager และฝ่ายการตลาดดูแลโดย คุณวันวิภาพ่วงเจริญ ในฐานะ Marketing Communication Manager และทั้งหมดนี้บริหารงานกันอย่างสอดคล้อง ภายใต้การดูแลและสนับสนุนจากคุณณัฐ เขมโสพจน์ ในฐานะ General Manager ด้วยการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพภายในระยะเวลาเพียง 6 ปี Global Art Thailand ได้รับการยอมรับ และขยายตัวได้มากกว่า 60 สาขา ด้วยตัวเลขจำนวนนักเรียนกว่า 3,000 คนทั่วประเทศ หลักสูตรของ Global Art and Creative แบ่งออกตามระดับการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับพื้นฐาน เพื่อฝึกทักษะทางศิลปะอย่างง่ายในช่วงเริ่มต้น จนไปถึงการวาดภาพระบายสีที่ซับซ้อน ซึ่งต้องใช้ความคิดและจินตนาการที่สมเหตุสมผลมาประกอบ ทั้งนี้หลักสูตรของเราจะแบ่งได้เป็น 4 ระดับหลัก คือ หลักสูตร Foundation เน้นการสร้างพื้นฐานทางศิลปะให้กับเด็ก เพื่อให้เด็กๆ สามารถวาดรูประบายสีและจัดองค์ประกอบของภาพ ด้วยกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรง ซึ่งสามารถทำงานควบคู่กับการมองเห็นที่สอดคล้องกัน หลักสูตร Basic ฝึกคิดและพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะในการนำเสนอผลงาน เพื่อถ่ายทอดความคิดของตนเอง ผ่านการวาดรูประบายสี หลักสูตร Intermediate ฝึกสร้างสรรค์ผลงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เริ่มต้นใช้สีโปสเตอร์ เรียนรู้การระบายพื้นผิว การปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร และการนำเสนอภาพที่มีมุมมองและอารมณ์ร่วมที่หลากหลาย หลักสูตร Advanced เป็นหลักสูตรสำหรับผู้ที่สนใจพัฒนาทักษะ และเทคนิคสร้างสรรค์ผลงานศิลปะระดับสูง ทั้งการวาด การระบายสี และการจัดวางองค์ประกอบ แบ่งเป็น 3 หลักสูตรย่อยได้แก่ Drawing and Sketching Painting และ Illustration หลักสูตร Cartoon and Comic เป็นหลักสูตรที่จะช่วยฝึกให้น้องๆ สามารถวาดรูปคน สัตว์ และสิ่งของ โดยเพิ่มเติมรายละเอียดได้อย่างครบถ้วน และสามารถออกแบบบุคลิกของตัวการ์ตูนได้ด้วยตัวเอง พร้อมกับการเรียนรู้การใช้ภาษาและภาพให้สอดคล้องกัน เพื่อนำเสนอเรื่องราวจากจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการวาดการ์ตูน ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ร่วมกับหลักสูตรในระดับ Advanced ได้ นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรม Handicraft Creation งานประดิษฐ์ความคิดสร้างสรรค์ ในระหว่างเรียนนักเรียนจะได้ทำงานประดิษฐ์เพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ 1 ชิ้นในทุกๆ 2 เดือน นอกจากนี้ Global Art เชื่อว่า การทำกิจกรรมอื่นๆ นอกห้องเรียน จะเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดี และยังเป็นการสร้างเสริมการเรียนรู้ที่ดีอีกทางหนึ่งด้วย เราจึงจัดกิจกรรมต่างๆ ขึ้นเพื่อให้เด็ก หรือแม้แต่บุคลากรทุกๆ ฝ่ายได้เข้าร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็น Global Art National and International Competition Franchisee Meeting และ Franchisee and Artetainer Meeting Artetainer Trip Corporate Social Responsibility กับสื่อต่างๆ มหาวิทยาลัย มูลนิธิเพื่อสังคม และการสัมมนาให้ความรู้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ Global Art ได้รับเชิญจากสื่อมวลชนหลายช่องทางที่สนใจในตัวองค์กร ทำให้ตรา Global Art and Creative ได้ถูกเผยแพร่ลงบนสื่อจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ต่างๆ โทรทัศน์ หรือแม้แต่นิตยสารสำหรับแม่และเด็ก หากคุณสนใจในความเคลื่อนไหวของเรา คลิกเข้าไปที่ www.globalart.co.th หรือ facebook.com/global.art.thailand หรือ twitter.com/g_art_thai สำหรับสำนักงานใหญ่ของ Global Art and Creative Thailand ตั้งอยู่เลขที่ 328 อาคารสำนักงานสภาคริสตจักรในประเทศไทย ชั้น 11 ถนนพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 หรือโทรเข้ามาที่ 02 214 6210